ในสัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่กับครูชายสนชัยยวนยินรักที่สนามแชมเปียน s กเกอร์ฟิลด์หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเราได้ทําการพูดคุยกับครูชายเกี่ยวกับการสอนของครูชายสวัสดีครับผมครับผมครูชายสนชัยยวนยินรักครับผมครับครับไม่ต้องเป็นนะครับครูชายชอบสอนเด็กไม่เก่งนะครับนะครับครูชายชอบพัฒนา ครับเก่งๆเ,เ,เมื่อต้องมานะครับครูชัยมีมีความมั่นใจว่าครูชัยสร้างได้ครับเนาะครับมีความสุขที่ทําเด็กไม่เป็นแล้วให้มันเป็นเนี่ยครับมีความสุขครับผมสัปดาห์นี้ครับครูชัยจะมาสอนเทคนิคการสร้างกล้ามเนื้อช่วงขากับท่าวิ่งซึ่งทางรายการได้รับความเมตตาเปิดเผยให้ดูถึง7ท่าด้วยกันซึ่งน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านสามารถนำไปฝึกฝนกันได้ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับเราจะมาอยู่กับครูชัยครับผมครับเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็การเรียนการสอนก็จะเป็นการการสร้างสเต็ปนะครับตัวเปล่านะครับเนาะนะครับท่าแรกก็คือการซอยขาส่งนะครับนะท่าที่หนึ่งครับผมก็เริ่มนะนเหลืองแล้วไปทนเหลองแล้วไปโนครับท่าที่หนึ่งนะครับเนื้อของการเรียนการสอนนะครับสเต็ป สเตปตัวเปล่านะครับนะครับซอยขาสูงนะครับเน้นเน้นในสูงจังหวะให้เร็วขึ้นครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับสัปดาห์หน้าเราก็จะไปฝึกกันในท่าต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียนทักษะบอลกับครูชัยสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ถ้าสนใจก็เปิดเฟสเข้าไปดูนะครับที่ทีมครูขยะอะคาเดมี่ศรีราชาหรือเออโทรที่เบอร์ครูชยัย0839940118ครับผม ช่วงหน้ายังเหลืออีกคอร์สหนึ่งคือวันที่24เมษาถึงวันที่3พฤษภาคม10วันหลังจากเปิดเทอมแล้วก็คงจะกลับไปเป็นการเรียนการสอนคือศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะครับตลอดเดือนเดือนละครับผมโดยประมาณครับผมสัปดาห์นี้ลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอสเต็ปต,ต,ต่อไปกันนะครับ